อุ๊ยทุ่งข้าวทำไมสวยจังเลยอ่ะ
ใช่ ทำไมมันโตเร็วอย่างนี้อ่ะ
ก็เพราะมันมีน้ำไง ต้นข้าวถึงจะโต
อ๋อ
ทางนั้นมีป้ายฐานการเรียนรู้นาข้าวเลี้ยงชีวิตด้วยอะ
อุ๊ย เราไปดูกันไหม
โหโรงเรียนเราดีมาก มีฐานการเรียนรู้นาข้าวเลี้ยงชีวิตด้วย
ฉันก็ว่ามันดีนะ
ใช่จริงด้วย
อุ๊ยเย็นจังเลยอ่ะ
ใช่จริงด้วย อุ๊ย ต้นไม้สวยจังเลยอ่ะ
ใช่ สวยมากเลย
อุ๊ย น้องเขากำลังทำอะไรอยู่หรอ
เราไปดูกันเถอะ
ใช่เราไปดูกันเถอะ น้องกำลังอ่านป้ายอะไรกันอยู่หรอ
พวกเรากำลังอ่านป้ายเรียนดีมีความสุขอยู่ค่ะ
อ๋อ เรียนดีมีความสุข อุ๊ย มหาสมุทรแปซิฟิก หาเมืองนิวยอร์กกันดีกว่า
อยู่ไหนอ่ะ
อุ๊ยนี่ไง เมืองนิวยอร์ก โปแลนด์อยากไปอ่ะ
ทะเลทะเล ทะเลทางเหนือ
เออ พวกเราโชคดีกันจังเลยเนาะที่มีแหล่งการเรียนรู้ที่หลากหลายและน่าสนใจ
ใช่ใช่อุ๊ยนี่อะไรเนี่ยมันเรียกว่าอะไรอ่ะ
เบลารุส ประเทศเบลารุส
เหรอ
ใช่
ที่โรงเรียนของเรา ทุกวันคือโอกาสใหม่ของการเรียนรู้ที่เติมเต็มความสุขและรอยยิ้ม ไม่ว่าจะเป็นก้าวเล็กๆ ในการทำความเข้าใจบทเรียน หรือการค้นพบความสามารถใหม่ๆ คุณครูพร้อมเป็นกำลังใจ และเราทุกคนต่างเป็นเพื่อนร่วมทางที่ดีที่สุด เพราะที่นี่ เราเชื่อว่าจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เราจะสร้างสรรค์ความสุขในการเรียนรู้ สู่ความสำเร็จที่งดงาม และเติบโตไปด้วยกันอย่างมีความหมาย โรงเรียนของเราคือบ้านแห่งความสุขที่แท้จริง
เราเชื่อว่าทุกวันคือการเรียนรู้
และการเรียนรู้ต้องเต็มไปด้วยความสุข
ให้เด็กๆเรียนดีมีความสุขไปด้วยกัน
จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
เอ๊